เลขแปดมาแรงคอหวยแฮซองอ่างน้ำมนต์ ปลุกเสกไอ้ไข่สามนครกุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟวัดสว่างอารมณ์เห็นเลขชัด จัดหนักจัดเต็ม สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วัดสว่างอารมณ์นะคะคึกคักนะคะเพราะว่า เขามีพิธีปลุกเสกไอ้ไข่สามนครแล้วก็กุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟนะคะ คอหวยนี่แน่นวัดเลยนะคะ ซึ่งหลวงพ่อแป๊ะนะคะหรือพระอาจารย์แป๊ะนะคะเกจิดังของวัดสว่างอารมณ์นะคะ ได้ถือเอาฤกษ์ดีนะคะคือวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะประกอบพิธี ปลุกเสกเดี่ยวไอ้ไข่สามนครวัดสว่างอารมณ์นะคะแล้วก็กุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟนะคะ หรือว่ารู้จักในนามกุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟสามสิบล้านนะคะซึ่งในพิธีปลุกเสก อาจารย์แปะได้จุดเทียนทำน้ำมนต์ด้วยนะคะเพื่อปะพรมให้กับสาธุชนที่เดินทางมาเข้าร่วมพิธีนะคะ วันนี้เต็มไปด้วยความคึกคักเลยนะคะวัดสว่างอารมณ์นี่ปกติคนเยอะอยู่แล้ววันนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลยนะคะ เมื่อเสร็จพิธีกรรมดังกล่าวนะคะบรรดาคอหวยนะคะแน่นอนนะคะ ต้องเข้าไปดูนะคะแห่ไปดูหยดน้ำตาเทียนที่อยู่ในขันน้ำมนต์นะคะที่พระอาจารย์แปะท่านทำไว้นะคะ โดยบางคนบอกว่านี่เลยนะคะบางคนเห็นเลขนี้นะคะบางคนบอกว่า เห็นเป็นเลขห้าแปดแล้วบางคนก็บอกว่าแปดแปดนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วแต่จินตนาการของแต่ละท่านนะคะ นี่เลยนะคะเราจะให้ท่านชมแบบ ใกล้ๆเลยนะคะจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะแล้วก็จะให้ชมแบบชัดๆไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านนางสาวชนิสรานะคะ คำภาษีอายุยี่สิบห้าปีแม่ค้าขายออนไลน์นะคะ เป็นชาวสมุทรสาครนะคะหนึ่งในผู้ที่เดินทางมาร่วมทำพิธีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเธอได้นำประทัด สองหมื่น นัดนะคะมาจุดแก้บนด้วยนะคะ โดยเธอเล่าว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะได้ชวนเพื่อนมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะจากนั้นก็เห็นผู้คนมาลุมล้อมกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่สามนครนะคะเลยเข้าไปขอพรบ้างนะคะแล้วก็ขอบนบานศาลกล่าวว่า ให้ขอให้ขายของดีให้ยอดขายดีให้ขายปังๆประมาณนี้นะคะเพราะที่ผ่านมาเจอปัญหาเรื่องโควิด ประกอบกับเศรษฐกิจไม่ดีนะคะทำให้ยอดขายตกนะคะจนเงินสะสมหมด แล้วก็ได้มาบนไว้กับไอ้ไข่สามนครนะคะว่าหากขาขายดี ก็จะมาแก้บนประทัดให้นะคะ หลังจากบนบานไอ้ไข่ไปเรียบร้อยแล้วไม่น่าเชื่อว่า สินค้าขายหมดทุกชิ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก ทำให้ตนมีเงินหมุนเวียนคล่องตัวขึ้น มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ วันนี้เธอเลยเดินทางมาแก้บนตามสัญญาไว้นะคะ ซึ่งนางสาวชนิสลานี่นะคะ เล่าว่าได้มาขอโชคอีกในวันนี้นะคะ ขอให้ได้โชคใหญ่ ก็จะนำประทัดมาจุดหนึ่งแสนนัดเลยนะคะ แล้วก็จะถวายน้ำแดงรถเด็กเล่น และก็จะมาทำบุญให้กับพระอาจารย์แปะด้วย จากนั้นเธอก็นำประทัดไปจุดนะคะ แล้วก็นำหางประทัดมาให้ดูแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เธอโชว์ให้ดูแบบนี้นะคะ เลขหางประทัดที่เธอจุดนั่นก็คือสองหนึ่งกับหกแปดหกนะคะ เลขแปดมาแรงจริงๆนะคะงวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แน่นอนนะคะ คนที่ส่องเลขหางประทัดแล้วก็ไปส่อง อ่างน้ำมนต์ที่พระอาจารย์แปะท่านทำปลุกเสกไอ้ไข่สามนครแล้วก็กุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟนี่ เลขดังกล่าวนี่เกลี้ยงแผงนะคะ บางคนนี่มองแล้วก็ไปที่แผงลอตเตอรี่ที่มีอยู่เต็ม วัดสว่างอารมณ์นะคะ มีเป็นร้อยแผงเลยนะคะ เลขพวกนี้นี่เกลี้ยงแผงอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภหรือไปกราบขอพรไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์ก็ไปได้นะคะ อยู่ที่ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ สวัสดีค่ะ